หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต สอนเรื่อง อริยสัจสี่ ท่านกล่าวว่า เรื่องอริยสัจสี่เป็นหัวใจใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าตรัสรู้ก็ด้วยการเห็นแจ้งอริยสัจนี้ และครูบาอาจารย์ สายหลวงปู่มั่น หลวงปู่ชา ท่านก็ย้ำเรื่องนี้อยู่เสมอ คำสอนเรื่องอริยสัจสี่ 1. ทุกข์ ทุกอริยสัจ ความเกิด แก่ เจ็บ ตาย ความพลัดพรากจากสิ่งที่รัก ความประสบกับสิ่งที่ไม่ชอบ สรุปคือ ขันธ์ห้า เป็นตัวทุกข์ หลวงปู่มั่นสอนว่า เห็นขันธ์ห้าตามจริง ก็เห็นทุกข์ตามจริง 2. สมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ตัณหาคือความอยากสามอย่าง กามตัณหา อยากได้ในกาม ภวตัณหา อยากเป็น วิภวตัณหา อยากไม่เป็น อยากหนี หลวงปู่มั่นย้ำว่า ที่ใจดิ้นรนก็เพราะความอยาก ถ้าดับความอยาก ใจก็หยุดดิ้น 3. นิโรธ ความดับทุกข์ คือการดับตัณหาและอุปาทาน เมื่อไม่ยึด ทุกข์ก็หายไปเอง หลวงปู่มั่นว่า ใจที่วางแล้ว ย่อมเบาสบาย นั่นแหละคือความดับทุกข์ 4. มรรค หนทางดับทุกข์ ทางสายกลางคืออริยมรรคมีองค์แปด เห็นชอบ ดำริชอบ วาจาชอบ กรรมชอบ อาชีวะชอบ เพียรชอบ สติชอบ สมาธิชอบ หลวงปู่ชาเคยสอนว่า อริยมรรคไม่ใช่อยู่ที่อื่น อยู่กับกายกับใจเรานี่แหละ ถ้ามีสติทุกขณะ ก็เดินอยู่ในมรรค สรุป ทุกข์ คือชีวิตนี้เป็นทุกข์ สมุทัย ทุกข์มีเหตุคือความอยาก นิโรธ คือดับอยาก ใจก็ดับทุกข์ มรรค คือทางปฏิบัติเพื่อความดับทุกข์ คือ ศีล สมาธิ ปัญญา หลวงปู่มั่นมักกล่าวย้ำว่า อริยสัจนี้อยู่กับตัวเรานี่เอง ไม่ต้องไปหาที่ไหน รู้ทุกข์ รู้เหตุ รู้ดับ รู้ทางปฏิบัติ ก็ถึงธรรม